สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้า wave 100นะครับ ประกอบเสร็จเมื่อคืนนะครับประกอบเสร็จเมื่อคืนยังไม่ได้ลองเลยครับ ก็ เติมน้ำมันเครื่องเติมอะไรหมดแล้วแหละนะครับเนี่ยยังเก็บอุปกรณ์ไม่หมดเลยนะครับ ก็ จะพาท่านผู้ชมมาลองสตาร์ทดูนะครับว่า อากาศเย็นๆนะครับวันนี้ลมแบบ อากาศดีครับ ก็ถือว่าดีอ่ะมัน ลมเย็นๆนะครับ คือมันเป็นฤดูหนาวนะครับตอนนี้นะครับเป็นฤดูหนาวแล้วก็ บางคันมันจะสตาร์ทยากนะครับตอนเช้า แต่ ถ้า คันไหนที่เครื่องสมบูรณ์นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มัน สมบูรณ์อยู่แล้วครับในเมื่อมันทำใหม่นะครับ ลูกแหวนวาล์ว โซ่เราลิ้นนะครับ ใหม่หมด เราก็มาสตาร์ทดูครับเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ติดเลยนะครับ ครั้งเดียวติดนะครับ ครั้งเดียวติดแล้วก็ เขาไม่มีขาคู่นะครับเขาไม่มีขาตั้งคู่เราต้องยกรถขึ้นมาก่อนครับเราต้อง ตั้งรถให้มันตรง นะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันฉีดขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้ปั๊มเขาได้ดูดน้ำมันเครื่อง ขึ้นสู่ฝาสูบนะครับหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ของเครื่องยนต์เขานะครับ ก็คงต้องรันอินไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสัก 10-20 นาทีครับ ก็สมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าภายนอกอาจจะล้างได้ไม่เอี่ยมอ่องอรไทยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ารถ มันโอ้ สกปรกมากเลยครับ คือน้ำมันเครื่องเยิ้ม ขี้วัวขี้ควายติดเต็มหัวลูกสูบโอ้ยหัวฝาสูบเลยครับ คือรถใช้งานนะครับ ซื้อมาแล้วเนาะเจ้าของรถเขาว่าซื้อมาแล้ว ใช้ยังไงก็ได้ตัว ก็ตรงคาบูเดี๋ยวจะหาสาย น้ำมันมาเสียบตรงรูอากาศนะครับ เขาไม่มีมานะเขาไม่ได้เสียบมานะครับมันมีโอกาสที่น้ำจะเข้าแล้วรถก็จะมีปัญหานะครับ เนี่ยเอาน้ำยิงออกนะครับเนี่ย ถึงดู สะอาด แต่ก็สะอาดได้เท่านี้นะครับ ถ้าไม่ล้างนี่ ดูไม่ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับแล้วแต่คุณจะใช้ครับรถคุณนะครับคุณจะใช้แบบไหนก็ แล้วแต่นะครับ ขอแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดก็พอนะครับ เดี๋ยวหาไม้มาลองก่อนครับลองขาตั้งนะให้รถมันตรงกว่านี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเครื่องเอียงไปฝั่งนู้นนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงรูปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับบางทีน้ำมันเครื่องอาจจะ คือถ้าจอดเอียงเท่านี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอียงกว่านี้ ถ้าขาตั้งใครเอียงกว่านี้แล้วติดเครื่องทิ้งไว้เงี้ยมีโอกาสที่เขาจะดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไม่ได้นะครับ น้ำมันอาจจะไม่ถึงรู เริ่มมีควันนะครับเผาน้ำมันที่อยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวหาตัวรองขาตั้งก่อนครับ แป๊บนึง ลองแล้วนะครับให้เขาตั้งขึ้นมาอีกหน่อยครับ อันนี้ทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทำตั้งแต่ปีไก่ยันปีนี้นะครับเพิ่งเสร็จวันที่3เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็ โทรแจ้งลูกค้านะครับ ให้เขามารับรถไปเพราะว่า เราไม่มีเงินใช้แล้ว หาเงินกินปีใหม่เที่ยวปีใหม่มันไม่ยากครับ แต่มันยากตรงที่ จะทำยังไงให้มีเงินใช้ถึงสิ้นเดือน <laughs> ทีนี้ก็เหลือคันนู้นครับรถคลิก2 ปีครับจอดทิ้ง2 ปีครับ เดี๋ยวคอยดูในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จเลยว่า มันจะได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ จะได้เปลี่ยนได้เช็คอะไรบ้างนะครับ จอดนานนี่ แต่ไอตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเขาเป็นรถอมตะนะครับ ทนมือทนตีน สุดยอด ก็เดี๋ยวผมจะประกอบส่วนที่เหลือก่อนนะครับแล้วก็จะปล่อยรถรันอินไว้อย่างนี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็ทนดูกันไปเนาะท่านผู้ชม <laughs> เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ